ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เยอะให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
ขอหยิบยื่นงานเพลงเก่า มาเล่าและขับขานกันใหม่ กับงานเพลงรำลึกถึงครู หัวใจขึ้นหอดโจยมนิล
สวัสดีครับ ขอเสียง FC ผู้คิดฮอดสาวน้อยเพชรแพงนะครับ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมายอดตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญหากพี่นั้นโทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วกับพี่ซี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหายหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้าแต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อยากคุยนานนะนอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหา มัน บ่มี อิหยังขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคิดฮอด ด้วยความฮักด้วยความคิดฮอดครับ ยิบยิบเพลงเก่าๆของพี่แดงธินกรครับหัวใจคิดฮอด อย่าคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มื้อหน้า เลิกงานสิโทรหา บ่มีอิหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจด้วยคำ คือฮอด ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนมองก็คงแม่นอาย มื้อเจ้าผูกแขนป้อนคำ ได้ยืนฮ้องไห้ น้ำตาพังยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กัน กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง เสียง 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 โอ้ย ดีใจครับพี่น้องครับ ดนๆ ได้พ้อกันเนาะ แถวบ้านโนนเขาพี่น้องบ้านหนองหญ้าแพ
หมอลำ หมอลำไกลบ้าน
ครับ พี่น้องดอนหัน ดอนแดง นะครับ พี่น้องแถวโซนโรงเบียร์ท่าพระเฮานี่ล่ะ
เนี่ย
โอ้ ด้วยความฮักด้วยความคิดฮอดครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นโคไลศึกษาตัว
เนี่ย ใกล้ๆ โรงเรียน
แม่น สุวิสัยเฮา
มื้อนี้หัวหน้าขออนุญาต เดี๋ยวสิให้พระเอกน้อยย่างลงไปหาพี่หาน้อง เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญ เพราะว่าวันนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหัน
ดีใจ
เฮ็ดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อหาเงินสร้าง ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะครับ แม่นครับ แล้วก็ชมรมฌาปนกิจของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ดีใจหลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ 48 คน นะ บ่ปฏิเสธมานะ เสียงเดียวเบิด เอาสาวน้อยเพชรแพงนี่แหละมานะ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ มาที่นี่เสียพระเอกลงไปหาพี่หาน้อง เงินทุกบาททุกสตางค์แล้วแต่พี่น้องสิใส่เด้อ มีบาท มี 10 มี 20 แล้วแต่สิใส่ แล้วเงินทุกบาทจะให้คณะกรรมการมานับเอาเลยว่าแจ้งยอดบนเวทีว่าได้เท่าไหร่นะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญนำท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องชาวตำบลดอนหัน พร้อมส่งมอบงานเพลงต่อบอสโจ อ้าว
ขอบคุณไทสุรินทร์กับเมืองสตอรี่ครับ อ้าว โอ้ย ยังไงพี่น้องเยอะกันสอดแจ้งเรามื้อนี้เนาะ ปิดฤดูกาลครับ พ้อกันอีกเทื่อครับ อยู่บ้านแพงโกสุมสารคาม หม่องเก่าหม่องเดิมครับวันนั้นแจกไข่ไก่
รถแห่
100,000 ฟองครับ
รถแห่สองคัน เวทีหมอลำสองเวที
เวทีหมอลำสาวน้อยหนึ่งครับ สาวน้อยสองครับ ข้างกันเลย ยามเว็นเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 เป็นต้นไป รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนั้นศิลปินรับเชิญจินตหรา พูนลาภ
นะ
แมนมณีวรรณ เพชรสหรัฐครับ พ้อกันเลยครับวันที่ 29
เดี๋ยวใกล้มื้อใกล้มื้อก็สิมีศิลปินแพร่มๆออกมาอีก
แม่นครับ เอา บอกอย่างไรครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มเลยครับ ฟังเพลงไปพร้อม ทำบุญไปนำครับ ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว ขอบคุณอาจอยกับบังไก่ครับ ขอเสียงคนบ่มีผัวนะ หน้าฮ้าน หน้าฮ้าน ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายที่จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สุขใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่ว่ายากจนคนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองไปขอแต่ง ถ้าน้องแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ พ้อกันครับ รอกันในยูทูบอีกดิ โอ้ย ขอบคุณหลาย ไปบ้านไหนไปรอกันนั่นล่ะ ขอเสียงคนอยากได้ผัวเพิ่มนะ สบาย ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า